ยิ้มหวานเหรอ ยิ้มหวานนะคะ พลิกเก่งพลิกไปพลิกมาเก่งมากค่ะ สนุกไหมคะลูกรัก สนุกเหรอคะ จะจามเหรอลูกหรือไง โอ้ โอ้ พูดไม่หยุดเลย ใช่เดี๋ยวจะพูดแบบนี้ใช่ไหม หรือพูดมามิ หรือพูด baby โอ้เหรอคะ โอ้ โอ้เก่งมากหนูเก่งค่ะ หนูพลิกเองได้เมื่อกี้ใช่ไหม พลิกจากซ้ายมาขวาเลยใช่ไหมคะ ใช่ดีก็เห็น ทุกคนก็เห็นค่ะเก่งค่ะหิวแล้วใช่ไหม หิวยัง โอเค
เด็กกินนมไปหนึ่งข้างพักยกยิ้มหวานใหญ่เลยค่ะ โอ้ลองท้องไปได้แล้วอารมณ์ดีใช่ไหมคะ อารมณ์ดี ว่าไงคะทักทายแม่เหรอว่าไงลูกทักทายแม่ใช่ไหมฮัลโหล ฮัลโหล ยิ้มหวานกัน จ๊ะเอ๋ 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 โอเคค่ะ โอเคค่ะ